สการท่านพระครูเมตตาสารคุณ รองเจ้าคณะอำเภอห้วยแถลง เจ้าอาวาสวัดบ้านหนองซำ
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา คณะนักศึกษาอาตมาภาพรู้สึกว่ามีความ ภูมิใจดีใจที่ ท่านด็อกเตอร์ ทั้งสองแล้วก็คณะได้นำโครงการนี้ มาไว้ที่ วัดหนองซำนี้ มีวิญญาณบรรพบุรุษ ที่แห่งนี้เป็นแดนพระพุทธศาสนา ที่แห่งนี้เทิดทูนพระราชา ที่แห่งนี้คือนคราหนองซำ อำเภอห้วยแถลงซึ่งเป็นคนที่นายกกิ่งกาชาด ไปช่วย ท่านดร.สังสุนี หลายคนได้รู้ว่าปฏิภาณของอาตมาภาพว่า อยู่ที่ไหน จะทำที่ตรงนั้นให้เจริญที่สุด เท่าที่ความสามารถตนเองมี
หนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัย ซึ่งถือว่าเป็น โครงการนำร่อง อบต.สุดท้ายนะครับที่ทำงานเรื่องศิลปะกับชุมชนเข้าถึงชุมชน กว่าจะมีบทบาท ผู้นำชุมชนเนี่ย มีส่วนสำคัญศิลปะจะมาอยู่กลางชุมชนโดยเฉพาะ ที่วัดหนองซำแห่งนี้แต่ความเข้าใจของคนต่อศิลปะเนี่ยโดยเฉพาะ ประเทศที่ยังเข้าไม่ถึงซึ่งสุนทรียภาพทางด้านศิลปะถามความหมายของศิลปินต้องถามอาจารย์สามารถผมเป็นผู้ว่าผมไม่รู้หรอก เนี่ย น่ายกย่องนะท่านผู้ว่าวิเชียรพูดคำนี้ ชิ้นสุดท้ายซึ่งเป็นไฮไลท์สุดเนี่ยมาไว้ที่วัดหนองซำเนี่ยเราเนี่ยไม่ได้ มีเงินมาทำเยอะนะฮะถ้าเทียบเป็นเงินแค่นี้เอง แต่ในเมื่อว่าผมจะทำให้ท่านพระครูทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยตำบลกงรถแล้วเนี่ยผมจะทำเต็มที่งบประมาณไม่อั้นอยู่แล้ว เพื่อที่จะให้ประดิษฐาน เป็นสัญลักษณ์ แห่งความดีงามผมจับประเด็นได้ว่า ท่านเป็น พระ ที่จงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ท่านเป็นพระสงฆ์ ที่งดงามด้วยวัดปฏิบัติเป็นพระนักพัฒนา สามารถโน้มน้าว เชิญชวนพี่น้องประชาชนเนี่ย มารวมกันสร้าง สาธารณประโยชน์ด้วยจิตอันเป็นกุศล โดยไร้ซึ่งอคติเนี่ยตรงนี้ถือว่าบารมีสูงมาก จะเป็นสิ่งที่ เกิดกระแส แห่งความชื่นชม และก็งดงามในมิติของสุนทรียภาพติดตั้งที่นี่ การวิพากษ์วิจารณ์กับสิ่งที่แปลกใหม่ สิ่งที่พบเจอเป็นสิ่งที่ดีงาม อะไรที่เห็นเหมือนกันเนี่ยการพัฒนาสร้างสรรค์ก็จะไม่มี ท่านดูแล้วเนี่ยท่านไม่ต้องไปถามหรอกมันคืออะไร แต่ท่านดูแล้วเนี่ยถามตัวเองว่าท่านดูแล้วรู้สึกอย่างไร ผลงานสร้างสรรค์หนึ่งชิ้น จะต้องมีพันคำถามผมถือว่าสอบผ่าน หนึ่งชิ้นหมื่นคำถามถือว่ายอดเยี่ยม หนึ่งชิ้นล้านคำถามสองล้านความหมายผมถือว่าสุดยอด ผมก็ได้ใช้เวลาในการ ใช้ศิลปะมาเป็นสื่อ ใช้ศิลปะลงสู่ชุมชน วันนี้เนี่ยก็ต้องขอบพระคุณนะครับพี่ป้าน้าอา ครูบาอาจารย์นักศึกษา ที่ร่วมแรงประสานใจเหลาไม้ไผ่ เหตุที่ใช้ไม้ไผ่เนี่ยผมอยาก ให้เรารื้อฟื้น วัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นคือไม้ไผ่ ให้มีความหมายให้มีความสำคัญ กับชุมชนของเรา ขอให้พวกเรานั้นเนี่ยจดจำบรรยากาศ ของการเกื้อกูลกันของการร่วมมือประสานใจในการเนรมิตประติมากรรมนามธรรมชิ้นใหญ่ที่สุดชิ้นหนึ่งนามว่าใต้ร่มพระบารมีนี้ไว้อยู่ในอ้อมกอดอยู่ในความภาคภูมิใจของพวกเราชาวตำบลหมู่บ้านตลอดไป นะครับ ขอบคุณมากขอเปิดการอบรมสัมมนาประติมากรรมชุมชนสิ่งแวดล้อมณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ หรือแม้แต่วงกลมเนี่ยที่เขียนเนี่ย วงกลมเนี่ยเส้นไม่กี่เส้นแสดง สัญลักษณ์ของอารมณ์ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงอะไรพวกสัตว์เลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆพวกนี้แกะแพะเรามาจักสานเป็น ตะข้องเป็นอะไรต่างๆพวกนี้เราก็จะมีแท่งเหล็กต่อลงมานี่เป็นสัจจะ สัจจะก็คือความจริง ความจริงของไม้ไผ่เนี่ยธรรมชาติของไม้ไผ่ซึ่งผมนำเรียนท่านที่เคารพแล้วว่าเลขสิบเนี่ยหมายถึงเราเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ในหลวงรัชกาลที่สิบ ได้มาทำงานประติมากรรมนามว่าใต้ร่มพระบารมีมีจิตใจที่งดงาม ได้ทำงาน ชิ้นประวัติศาสตร์เนี้ยก็ร่วมกันอย่างขยันขันแข็งเลย โดยอาจารย์ไม่ต้องมาเหน็ดเหนื่อยมาไม่ต้องมาจี้ไม่ต้องมากำชับกันทำร่วมกันคิด ร่วมกันผลิตอาหารแล้วก็ ช่วยกันจักสานจนได้ประติมากรรมในใกล้สมบูรณ์แล้วฉะนั้น อดทนอีกนิดเดียว ใกล้สำเร็จแล้วแต่ไม่ได้คือประวัติศาสตร์ตบมือพวกเราหน่อย
ข้าหมูขวมซะละ
แข็งเนาะ
มันแข็งโคตรยังบอกกูยัง
สองอันนี้ประกบเป็นเป็นเหล็ก สองอันเนี้ย ยกแขนขึ้น
ตัวธรรมดานะครับเข้ามากันที่นะครับ ก็เป็นงานที่สำคัญแล้วก็ที่แบบว่าเป็นเกียรติของชุมชนประติมากรรมใต้ร่มพระบารมีนะครับ ที่จะเกิดขึ้นมานะครับในช่วงเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา
โครงการเริ่มตั้งแต่วันที่สิบ ไม่เข้ามาถึงว่าพี่คะหนูขอ
พัฒนาชุมชน
นี่นะครับเนื้อเนื้อสุดท้าย อันนี้เป็นโครงเหล็กประกอบไม้ครับ เหล็กประกอบไม้ ไม้ไผ่ครับ
ไอ้ตรงนี้เป็นไม้ไผ่เหรอครับ
ครับครับไม้ไผ่ครับ เลยท่าน เดี๋ยวพอดีเลยครับ ท่านมาพอดีเลยเนี่ยเป็นมงคลเลย นี่เลย
นวดลูกจะใช่
ซื้อมาแจกชาวบ้านนะที่ท่านเป็นพรีเซนเตอร์ ดึกตามทำไปเรื่อย ประมาณแปดร้อยกิโลครับ ครับเดี๋ยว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 เพิ่งใจเย็นใจเย็น ท่านก็โอ้ก็ happy ด้วยชาวบ้านก็ happy ด้วย ครับ
ท่านปียอเนี่ยท่านก็
มีมีที่นี่
ได้ มองเห็นว่า
เป็นคนเขียนในโปรเจกต์ ครับ ถ้าพันก็จริงแต่เรามาทำก่อนครึ่งเดือนเลยครับ ช่องยักษ์ครับใช่ใช่
ปรับเปลี่ยนกำหนดการ ที่ ที่มีความสูงประมาณสิบ อำเภอกงรถอำเภอห้วยแถลงนะครับขออนุญาตเข้าสู่พิธีการนะครับผม
วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยแต่ด้วยความที่ท่านเป็นคนรักศิลปะ และก็เป็นผู้บุกเบิก จนทำให้โคราชของเรานั้นเนี่ยแม้ฝนจะตก แดดจะออกภารกิจท่านเยอะท่านก็อุตส่าห์มาชายขอบอย่างกงรถห้วยแถลงนี่ตบมือดังๆให้ท่านสักครั้งหนึ่งครับ เรากงรถที่รักทุกท่านท่านอาจจะแปลกใจนะครับว่า ผลงานประติมากรรมในวันนี้เนี่ย มีความหมายอย่างไร สื่อถึงอะไร ผมก็เรียนท่านด้วยความเคารพนะครับว่าศิลปะโดยเฉพาะนามธรรมนั้นเนี่ย บ้านเมืองเราเนี่ยยังเข้าถึงน้อย แต่ในอาณาอารยประเทศนั้นเนี่ยเขาถือว่าเป็นสื่อสัญลักษณ์ที่แสดง ถึงความศิวิไล ความมีวัฒนธรรม และก็ชาวกงรถที่ร่วมกัน สร้างสรรค์ผลงานในลักษณะร่วมกันทำหรือเรียกว่าเวิร์กช็อป นะครับที่จริงทำมาประมาณครึ่งเดือน แต่ในโครงการเรานั้นเนี่ย เห็นทำประมาณห้าวันซึ่งถือว่าเป็นไม้ไผ่ ที่ปัจจุบันนั้นเนี่ย คุณค่าอาจจะน้อยสำหรับผู้คนอันเนื่องจากวัสดุทดแทนเยอะ แต่นี่คือจิตวิญญาณจิตวิญญาณของบรรพชนจิตวิญญาณของความเป็น วัฒนธรรมและอารยธรรม ผลงานชิ้นนี้ชื่อว่าใต้ร่มพระบารมี ด้วยเรานั้น มีสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเป็นหลักยึด มาถึงร่ม ร่มก็คือสิ่งป้องกันภัย ให้ความอบอุ่น นะครับเหมือนสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นเสมือน ครอบครัวเป็นพ่อ ที่ดูแลลูกโดยเฉพาะพสกนิกรชาวไทย ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศขณะนี้โดยใช้วัสดุทดแทนซึ่งผมอาจจะใช้คำว่าวัสดุเหลือใช้ เหลือใช้ในความหมายของผมไม่ใช่ไม่มีคุณค่าแต่ ผมจะรีโนเวทก็คือสร้าง คุณค่าที่กำลังถูกลบเลือนไปในอดีตเนี่ยให้กลับมาเห็นคุณค่า ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านแหลมคมมองเห็นช่องขนาดใหญ่เนี่ย นะท่านถามว่าชาวบ้านที่นี่ทำใช่ไหมผมบอกไม่ใช่ นี่คือความสำคัญของความมีฝีมือของชาวกงรถประติมากรรมชิ้นนี้ได้บังเกิดขึ้นที่กงรถด้วยความร่วมมือของ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับร่วมกับผู้นำท้องถิ่นและก็ตัวแทนชาวบ้านนะครับร่วมกันสรรสร้างขึ้นมาชิ้นนี้เป็นชิ้นที่หกชิ้นสุดท้าย นะครับก็สอดรับกับนโยบายของท่านวิเชียร จันทโนไทยว่าโคราชเรานั้นเนี่ยจะเป็นเมืองศิลปะ ศิลปะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าจะอยู่ในเมืองอย่างเดียว นะครับอยู่บ้านนอกอยู่ชายขอบระยะทางจากนี้ประมาณเกือบร้อยกิโลถึงจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยก็ไกลโขอยู่แต่ว่า มาปักหลักแล้วก็จุติที่กงรถ ผู้นำชุมชนผู้บริหารทุกระดับมีความชอบความเชื่อว่าเราเนี่ยจะยกสถานะของความเป็นศิลปะการปักหลักที่วัดหนองซำโดยได้ความอนุเคราะห์ของท่านพระครูเมตตาชาวกงรถเนี่ยเป็นปึกเป็นแผ่นมีแก่นสารแล้วก็มีความรักสมัครสมานสามัคคีกันเนี่ยนะครับเกิดขึ้นที่นี่ ถ้าท่านจะถามว่า มันคืออะไรอาจารย์ลูกกลมๆเนี่ย ผมก็ตอบว่าท่านดูแล้วท่านรู้สึกอย่างไรแต่ท่านอย่าไปถามว่ามันคืออะไรถ้าถามว่ามันคืออะไรเนี่ยบางทีท่านจะปวดหัวมี question mark เต็มศีรษะเลยแต่ถ้าดูแล้วรู้สึกอย่างไรเหมือนเราไปดูอะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจดูสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งครั้งที่ห้าอาจจะมีความบันเทิงปัญญาขึ้นอาจจะมีความปิติสุขเพลิดเพลินอันนี้คือผลพลอยได้จากจินตนาการคุณค่าอย่างนี้เทียบวัดด้วยมาตรวัดไม่ได้นะครับฉะนั้นผมก็หวังว่าท่านผู้ว่าวิเชียร จันทรโณทัยซึ่งเป็นผู้ว่าที่พี่น้องประชาชนคนโคราชเนี่ยให้ความรักให้ความเคารพเพราะท่านเนี่ยเข้าถึงเข้าถึงจริงๆนะครับท่านเป็นคนค่อนข้างจะติดดินด้วยซ้ำไป นะครับ มาเปิดงานที่นี่ชาวบ้านเมื่อวันก่อนเนี่ยบอกผมว่าขอบคุณอาจารย์มากที่ใช้ประติมากรรมไม่งั้นเนี่ยก็คงไม่เจอผู้ว่าท่านวิเชียรเคยมาแต่ตำบลกงรถแต่ประมาณว่าอยู่ใกล้ๆนี้แต่ไม่ได้เข้ามาถึงที่วัดแห่งนี้ฉะนั้น ประติมากรรมนำสิ่งดีๆมาสู่พี่น้องประชาชนตำบลกงรถและชาวอำเภอห้วยแถลงก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าประติมากรรมชิ้นนี้จะเป็นจุดกำเนิดจะเป็นแรงบันดาลใจจะเป็นสิ่งที่สรรสร้างให้เกิดคุณค่าด้านมิติความงามทางด้านวัฒนธรรมนะครับต่อไปผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านพระครูเมตตาสารคุณกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นท่านนายอำเภอนะครับผู้เข้าอบรมทุกท่านที่ร่วมกันสร้างและก็ทำสิ่งที่งดงามที่ประเทืองคุณค่าทางปัญญาให้เกิดขึ้นและที่นี้จะเป็นประวัติศาสตร์ต่อไปในอนาคตนะครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับขอบพระคุณ ราชสีมา ท่านนายอำเภอห้วยแถลงท่านศาสตราจารย์ ดรสามารถจับโจรท่านกำนันท่านนายกท่านสาธุชนทุกท่าน กิจกรรมที่ท่านดรสามารถ ทำขึ้นมา อาตมาภาพพูดอยู่เป็นประจำ พูดกับผู้หลักผู้ใหญ่แห่งบ้านเมืองที่ เข้ามาเยี่ยมสถานที่ตรงนี้จะบอกว่าที่ของหนองซำแห่งนี้จะมีเอกลักษณ์ ที่เป็นของส่วนตัวก็บอกว่าที่แห่งนี้ มีวิญญาณบรรพบุรุษ ที่แห่งนี้เป็นแดนพระพุทธศาสนาเทิดทูนพระราชา ที่แห่งนี้คือนักราหนองซำนักรานั้นมาจากนครราชสีมาหนองซำคือจุดเล็กๆของที่ของที่นี่ ที่ท่านดรสามารถได้ทำขึ้นมานี้ในความคิดอาตมาภาพ จะเป็นลักษณะครั้งของการรวมใจเป็นหนึ่งท่านผู้นำทุกระดับชั้น ที่ปกครองของประเทศเราเพื่อให้ พัฒนาของประเทศของเราไป ส่วนที่ยอดนั้นเป็น ฉับพลันรังสีของศาสนามาเปรียบเสมือนว่าเป็นทศพิธราชธรรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ที่ปกครองประเทศเรามาตั้งทุกยุคทุกสมัย พระองค์ท่านใช้ทศพิธราชธรรมแม้แต่ข้าราชบริพารในบาทก็ล้วนแต่มีทศพิธราชธรรมทั้งนั้น อาตมาภาพท่าน ขอเจริญพรขอบคุณท่านผู้ราชการจังหวัด นครราชสีมาที่มอบโล่ให้อาตมาภาพในฐานะที่วัดนี้มีความสะอาดสูงสุดของอำเภอห้วยแถลง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แต่ละท่านเคารพบูชาบารมีของคุณย่าและปกปักรักษาท่านผู้ราชการจังหวัดท่านนายอำเภอ ท่านศาสตราจารย์ดรสามารถหัวส่วนหัวหน้าส่วนราชการและทุกท่านที่มาร่วมในงานนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยจักรพิธพรชัยที่อายุวรรณะสุขภะถึงพร้อมด้วยปฏิภาณธนสารสมบัติเมตตาทุกท่านทุกคนขอเจริญพร
หนองคำและคณะ สงฆ์ทุกรูป ท่านศาสตราจารย์ดรสามารถจับโจรและคณะ ท่านนายอำเภอ ห้วยแถลง ตรงอาลัยอาวรณ์ก็คืองานจัด Thailand Biennale สองพันยี่สิบเอ็ด ที่นครราชสีมา เนื่องจากงานนี้เป็นงานที่ ผมเองได้มีส่วนในการที่จะ เรียกร้องในการเสนอตัวขอให้จังหวัดนครราชสีมา เป็นจังหวัด Thailand Biennale จัดงานต่อจากจังหวัดแสดงศิลปะวัฒนธรรมโดยเอาศิลปินจาก ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาแสดงผลงานที่จังหวัดนครราชสีมา งาน Thailand Biennale เนี่ยมันเป็นการประกาศว่าจังหวัดนครราชสีมาซึ่งได้รับการประกาศว่าเป็นเมืองศิลปะสามเมืองของประเทศไทยคือจังหวัดเชียงรายกระบี่ แล้วก็นครราชสีมา สามารถเป็นเมืองศิลปะได้อย่างแท้จริงเพราะเราจะเป็นเจ้าภาพ Thailand Biennale เป็นงานระดับโลกที่ยิ่งใหญ่ แต่สิ่งในช่วงเวลาสองปีที่ผ่านมาหลังจากรับเป็นเจ้าภาพ Thailand Biennale แล้ว สิ่งที่ต้องมาขับเคลื่อนในจังหวัดเราก็คือว่า จังหวัดเราจะเป็นเจ้าภาพ Thailand Biennale จังหวัดเราเป็นเมืองศิลปะ ทำยังไงจะให้คนเข้ามา เหยียบแผ่นดินนครราชสีมาและเห็นว่านครราชสีมาเนี่ยต่างจากจังหวัดอื่นเพราะจังหวัดนครราชสีมามีศิลปะ นี่คือเป็นโจทย์ที่สำคัญวันนี้ก็ยังทำไม่ถึงยังทำไม่ถึงเท่าที่ใจจะกำหนดขึ้นมา วันนี้เราอาจจะสร้างเรื่องของถนนหนทางได้ วันนี้เราสร้างได้ จังหวัดอื่นก็สร้างได้ ไม่มีอะไรแตกต่างจังหวัดอื่นสร้างสี่เลนแปดเลนอีกไม่นานเราก็สร้างได้ไม่มีอะไรแตกต่าง แต่ความที่จะแตกต่างคือความละเมียดละไมในเรื่องศิลปะอยู่ในใจของคนผมเองอาจจะ ไม่สามารถที่จะทำให้คนนครราชสีมาสามารถแสดงถึงอัตลักษณ์ความเป็นนครราชสีมาได้มันอาจจะต้องใช้เวลา แต่ที่พี่น้องช่วยกัน อย่างหนึ่งก็คือว่า อยากเห็นแต่ละชุมชนแต่ละพื้นที่เนี่ยมีงานศิลปะของตัวเอง แต่วันนี้เราจะส่งเสริมให้ชุมชนเนี่ยแสดงงานศิลปะที่ออกมาจากข้างในของใจ อาจจะดูแล้ว ไม่รู้ว่านี่คืออะไร แต่นั่นน่ะคือมีคุณค่าสิ่งที่มีคุณค่าให้คนมาดูแล้วก็ก็ตีความกันไป แล้วก็ตีความแล้วก็เกิดจินตนาการผมคิดว่านั่นมันเป็นประโยชน์ พอท่านอาจารย์สามารถบอกว่าจะมีการส่งมอบงานศิลปะใต้ร่มพระบารมีให้กับชุมชนพี่น้องหนองซำแต่สนใจที่วันนี้จะต้องมาที่หนองซำให้ได้ กงรถนี่เคยมาหลายครั้งหนองซำนี่จำไม่ได้ว่ามาหรือเปล่า แต่มาด้วยคำถามว่าทำไมงานของอาจารย์สามารถที่ต้องมาสร้างที่หนองซำทำไมไม่ไปสร้างที่บ้านอื่นอำเภออื่นตำบลอื่นผมจึงไม่แปลกใจถึงบางอ้อว่านี่อาจารย์สามารถเลือกที่ติดตั้ง ประติมากรรมผลงานชิ้นใต้ร่มพระบารมีถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ถูกกับสถานะชุมชน ผมเข้าใจว่าพี่น้องในชุมชนหนองซำเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีความละเมียดละไม มีความ เป็นศิลปิน สามารถที่จะแสดงออก ในเรื่องของงานศิลปะ ใช้ไม้ไผ่ไปทำผลงานใต้ร่มพระบารมีกับอาจารย์สามารถได้ สวยงาม นะครับ สิ่งเหล่านี้ผมว่า มันจะเป็นสิ่งที่ประดับบ้านเมืองเราประดับบ้านหนองซำผมก็หวังว่าวันหนึ่ง คนที่มาเที่ยวนครราชสีมา ก็อยากมาดูวัฒนธรรมอยากมาดูงานศิลปะที่บ้านหนองซำแห่งนี้ แล้วก็พี่น้องจะได้มีความ ภาคภูมิใจในบ้านของตัวเอง ผมเอง วันนี้ต้องขอขอบพระคุณ ท่านอาจารย์ สามารถจับโจร ที่ท่านได้สร้างงานศิลปะแห่งนี้ไม่เฉพาะแห่งนี้สร้างทั้งหมดหกแห่งนะอาจารย์ นะครับผมคิดว่าที่อื่นนี้ผมเองจะต้องไป เยี่ยมไปชมให้ได้ แล้วก็จะไปบอกพี่น้องว่า งานเหล่านี้ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าไม่เฉพาะเป็นเรื่องของวัตถุแต่เป็นเรื่องของศูนย์รวมจิตใจพี่น้องร่วมกันทำและที่สำคัญคือจะเป็นการแสดงออกถึงงานศิลปะวัฒนธรรมที่พี่น้องร่วมกันสร้างพี่น้องจะภาคภูมิใจเมื่อมีคนมาเที่ยวมาชมมาชื่นมาชม นะครับแล้วก็หวังว่าพี่น้องก็คงจะต้องช่วยกันดูแลรักษาให้อยู่ในสภาพที่ดี
ขอบคุณท่านนะครับ
ตลอดไป
ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดของเราท่านวิเชียรจันทร ขอบคุณที่อยากที่สอง
ท่านเห็นไหมผมเอาไอเดียมาจากเหมือนดอกทานตะวันที่มันแก่
ไม่ทำสีก็สวยแล้ว
ธรรมชาติครับธรรมชาติดี สามสิบไปถึงสารกลางไม่สวยเท่านี้
ท่านผู้ว่าเป็นกันเอง ท่านเจ้าเมือง
หลายคนครับ
ครับ ครับ
ท่านนายอำเภอชาวตำบลกงรถมีของที่
เชิญชาวบ้านนะคะร่วมถ่ายรูป ยู ทู ที ค่ะร่วมถ่าย
ถือว่าอบอุ่นนะเพราะว่ามีทั้งฝนมีทั้งแดดนะครับแล้วก็พี่น้องเราเนี่ยชาวกงรถเนี่ยก็ทำกันมาประมาณครึ่งเดือนแล้วแหละสำหรับโครงการประติมากรรมนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะสรรสร้าง นะหลายท่านถามว่าเอออาจารย์เอางบเอาเงินมาจากไหนเนี่ยทำไมมีเยอะทำชิ้นใหญ่ขนาดนี้บอกไม่มีหรอกครับ แต่ว่าด้วยความที่ผมอยาก ใช้ศิลปะนำชุมชนบังเอิญว่า ผมก็รับประทานภาษีของพี่น้องประชาชน ตำแหน่งศาสตราจารย์เนี่ยถือว่า ถือว่าก็สูงที่สุดในสายวิชาการ ผมไม่ได้หวังอะไรหวังอยากให้ศิลปะนั้นจะลงจิตใจพี่น้องประชาชนผมก็ จินตนาการว่าเมื่อไหร่บ้านเมืองเราเนี่ยจะเข้าถึงซึ่งคำว่างานศิลปะสร้างสรรค์ สักทีบังเอิญว่าโครงการ ยู ทู ที เนี่ย นะครับหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นที่นครราชสีมาเป็นความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมมือร่วมใจกับชาวบ้านวัดหนองซำนั้นความเข้มแข็งของชุมชนชาวบ้านโดยเฉพาะท่านพระครูเมตตาสารคุณเนี่ยรองเจ้าคณะอำเภอห้วยแถลงเนี่ยท่านมีความเมตตากับพี่น้องประชาชนวัดวาสะอาดสะอ้านท่านเป็นผู้นำในจิตวิญญาณน่ะขนาดฝนตก เยอะหนักขนาดนี้นะชาวบ้านเนี่ยยังมากันอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะครับแล้วก็พี่น้องนักศึกษาของเราเนี่ยจบหลากมหาวิทยาลัยได้ทำงานโดยการจ้างของโครงการ ยู ทู ที เนี่ยทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยเมื่อคืนเนี่ยผมอยู่ประมาณสามทุ่ม ก็บอกกับนักศึกษาว่าอาจารย์ขอกลับก่อนแต่ขอให้กำลังใจพวกเราว่าอดนอนอีกสักคืนอีกคืนเดียวแล้วเราจะร่วมสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันแล้วก็มาเห็นผลในวันนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะทุลักทุเลกันพอสมควรแต่ว่างานประติมากรรมซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ทางความคิดและจินตนาการก็ได้จุติที่วัดหนองซำแล้วนะครับ เพราะผมเห็นว่าไม้ไผ่นั่นน่ะความมีคุณค่านับวันยิ่งจะน้อยลงในความรู้สึกของคนเนี่ยแล้วก็อยู่หัวไร่ไปนาเมื่อก่อนนี้ก็ถูกแผ้วถางอะไรหมดไปเนี่ยฉะนั้นความทรงจำในอดีตเนี่ยจะหายไปผนวกกับไม้ไผ่เนี่ยที่ทำผลงานชิ้นนี้ก็คือใต้ร่มพระบารมีเนี่ยพอเรานำมาเหลาโดยใช้ผิวเนี่ยในการสาน สารการสานคือการหลอมรวมจิตใจนะครับรูปทรงที่มีความอวบอิ่มเนี่ยแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นเหมือนร่มโพล่มไทรของเราที่ความอบอุ่นปกป้องพยานอันตรายให้แก่พสกนิกรชาวไทยการใช้สัญลักษณ์ใต้ร่มพระบารมีจะสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ความร่มเย็นร่มรื่นที่มีเสาหลักนะครับให้ความคุ้มครองและก็ป้องกันภัยนอกจากนี้การติดตั้งประติมากรรมที่วัดหนองซำก็เป็นจุดศูนย์รวมนะครับวัดวาสะอาดสะอ้านใหญ่โตชาวบ้านจัดกิจกรรมทุกอย่างก็มาพึ่งพระเดชพระคุณนะครับท่าน อรองเจ้าคณะอำเภอพระครูเมตตาสารคุณฉะนั้นการกำเนิดประติมากรรมที่นี่ถือว่ามีความสมบูรณ์แล้วก็ลงตัวที่สุด ในที่หนึ่งนะครับผมคิดว่า การเป็นศิลปะเกิดไทยแลนด์เบนนาเล่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมเห็นเหมือนกับการโฆษณาแล้วก็จุดประกายเหมือนเป็นอีเวนต์อ่ะ ถ้าคุณเห็นว่าการจุดพลุมันสว่างมืบแล้วหายไป มันไม่ได้อะไรได้แต่ความความอะไร ความ ความประทับใจณขณะเวลาอันน้อยนิด แต่ถ้าเราคิดแล้วเราทำโดยให้อะไรให้เขาเข้าถึงซึ่งกระบวนการคุ้มค่าเหล่านี้เนี่ยมันจะยั่งยืน